สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ดาราพาเพลิน
อั้มโพสต์เศร้าสูญเสียผู้กำกับอั๋นธนกรขอบคุณที่ได้เป็นนางเอกถึงสามเรื่อง นับเป็นข่าวเศร้าไม่น้อยในวงการบันเทิงไทยเมื่อต้องสูญเสียผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังอั๋นธนกรที่เคยฝากฝีมือการกำกับไว้กับหนังอย่างเฟกโกหกทั้งเพ โอปาติก เกิดอมตะท้าชนเสียชีวิตแล้วจากโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองด้วยวัย สี่สิบหก ปี ล่าสุดซุปตาสาวอั้มพัชราภาซึ่งเป็นอีกหนึ่งคนที่ได้ร่วมงานกับผู้กำกับคนดังหลังทราบข่าวก็เสียใจไม่น้อยและได้โพสต์ข้อความสุดอาลัยแสดงความเสียใจต่อครอบครัวอย่างสุดซึ้งว่าหลับให้สบายนะคะพี่ขอบคุณที่เลือกให้อั้มมาเป็นนางเอกของพี่ถึงสามเรื่องจำได้ดีเลยว่าอั้มดื้อกับพี่ยังไงพี่ก็ยังทนพี่คอยหามุกต่างๆมาพูดมาแกล้งอั้มเสมอจริงๆแล้วอั้มไม่เคยลังเลเลยสักครั้งที่จะเลือกมาเล่นหนังของพี่เพราะอั้มมั่นใจว่าพี่จะทำออกมาได้ดีและเรื่องนั้นอั้มจะดูสวยขึ้นเพราะพี่ใส่ใจอั้มตลอดขอบคุณนะคะพี่อั๋นขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวพี่อั๋นด้วยนะคะ แฮชแท็กอั๋นธนกรพงษ์สุวรรณ